สิบสองจุดสิบสอง นี้ ห้าสิบสอง ทอยกับเทศกาลลดราคาแบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Shin Ride Series Tom and Jerry Railway Squad Series Stranger Hand Series และอื่นๆอีกมากมายที่จะมาร่วมลดราคา เย้
Unbox ชินจังรถไฟปูนปูนค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของ ห้าสิบสอง ทอยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ชินจอกชินจัง บอกเลยว่าต้องไม่พลาดคอนี้ น่ารักมาก
น้องขับรถไฟเหรอ
ใช่ ไปเห็นตัวจริงมาแล้ว แล้วก็จัดมาเลย มันพลาดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ก็เรามันเป็น เอฟ ซี ชินจังอ่ะ
อ่า
จะพลาดได้อย่างไร ข้างๆเขาก็จะบอกว่ามีให้สะสมกี่แบบ ตัว secret จะเป็นตัวช็อกโกบีนั่งรถไฟ มาลุ้น secret กันค่ะทุกคน มาดูกันว่าในบล็อกเนี้ยจะมี secret เหมือนรอบที่แล้วไหม รอบที่แล้วมันเปิดละ รอบนี้มันต้องได้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
เฮ้ย
มีไม่ให้สะสมทั้งหมดแปดแบบค่ะ
<laughs>
จุ่มแรกค่ะ ไปแบบรวดเร็วนะฮะ ใครอยากได้ใครอยากจุ่มแบบตาลนะคะ เดี๋ยวตาลทิ้งพิกัดไว้ให้นะ เราจะไปแบบรวดเร็วไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะคะ หา secret อย่างเดียวนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ตัวหน้ากล่อง
เฮ้ยไม่ได้อะไรหน้ากล่อง
ถ้าได้ตัวหน้ากล่องบ่งบอกว่าอะไร มีสิทธิ์ต้องมี secret ค่ะ
มีสิ ไอ้เฮ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตั๋ว อ๋อ รถไฟ
อ๋อ
เป็นตั๋วรถไฟ
มีตัวแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เฮ้ย เป็นกำมะหยี่
อุ้ย
หัวของชินจังจะเป็นแบบกำมะหยี่อ่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเท้า นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นี่เราให้ดูนี่ นี่เออเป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 อประมาณนี้ เพิ่งเห็นว่าข้างหลังรถไฟ ข้างหน้ารถไฟก็จะมีเป็นหน้ากาก action ตัวกล่องนี้เลย กล่องที่สองค่ะ เนเน่ปะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ชิ
ชิโร่
ชิโร่
ก็เหมือนกัน ตั๋วแบบเดียวกันเลย ตั๋วแบบแบบเดียวกันกับของชินจังเลยค่ะนะมาดูตัวกัน ไปแบบรวดเร็ว อุ้ยชิโร่
อุ้ยโคตรเท่
ชิโร่เขาก็จะเป็นชาม
เป็นชามชามข้าว
ชามข้าว เป็นแบบกำมะหยี่ทั้งตัวเลย ไปตัวต่อไปจ้ะ
ตัวต่อไป
มาดูกันว่าตัวนี้เราได้เป็นตัวอะไร ฮิมาวาร
เฮ้ยมาเป็นครอบครัว
ีเออ มาเป็นครอบครัวเลยว่ะ
อุ้ย
อุ้ย ฮิมาวาริจะเป็นหัว
เฮ้ย เป็นหัวขบวน
เป็นแบบหัว เหมือนเหมือนหัวเครื่องจักร ว้าว สวยงาม
กล่องต่อไป ขอ ขอลอง
อ่าอ่ะ
ขอลองดูมั่ง เฮ้ย
นี่นะคะนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
มาซาโอะมาซาโอะ
ก็เห็นมันไม่ไอ้นี่อะเนาะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหัวโคตรสวยหัวเขาปั้นที่แท้ทรู นี่นี่นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องมาซาโอะมาซาใจนะคะ
มาซาโอะคู
เหลือสี่กล่องแล้วค่ะ ปุริปุริซาเอมอนจ้า
เฮ้ยปุยปุย
ว้าย อุ้ย
เฮ้ย
อยู่ในหม้อ ทั้งตัวเขาจะเป็นกำมะหยี่หมดเลยปุริปุริซาเอมอนเขาจะเป็นหมู
อ๋อรู้แล้ว
นี่นี่
มันจะเป็นเซตคู่กันนี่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 
ตัว secret ก็จะอยู่อยู่กับแก๊งชิโร่
ที่ด้วยอยู่นี่ใช
ชิโร่กับปุริสามบล็อกสุดท้าย
่
เราต้องมีความหวังปะ โอจังค่ะ สูงกว่าเพื่อนเลย อันนี้จะเป็นโบจังนะคะหัวจะสูงนิดนึงตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นี่เป็นกำมะหยี่
หัวสูง โบจังจะอยู่ตรงกลาง
เออจะคู่กันอย่างนี้ประมาณนี้เลยถ้าเป็นโบจังจะหมดแล้ว secret ยังไม่ออกเลย เขาบอกว่าถ้าไม่คาดหวังมันก็จะไม่มีการผิดหวังเกิดขึ้นนะรู้ปะ
อะไรอ่ะ
คาซาม่าคุง
คาซาม่า
คาซาม่าคือหัว คาซาม่าเป็นหัว อันนี้คือคาซาม่าคุงนะคะจะเป็นหัวรถไฟนั่นเอง
กล่องสุดท้ายนะจ๊ะ <laughs> ชัดเจน <laughs> นี่นี
เนเน่จุง
่
ของแท้ลิขสิทธิ์ของลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้จะเป็นเนเน่จังนะคะ
นี่นี่จ้ะ
เอ๊ะเราจะรถไฟแบบเหมือนห้องกุหลาบอะก็จะมีน้องกระต่ายอยู่ข้างหน้า
ใช่แล้ว
จะมีน้องกระต่ายอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นเตียงนอนเอาไว้น่าน่าจะเป็นจินตนาการของเนเน่เล่นพ่อแม่ลูกอะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เดี๋ยวจะต่อให้ดู ต่อออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จริงๆมันถูไถได้นะมันมันสามารถตู้ไปแล้วมันจะวิ่งเองอะเขาเรียกว่าอะไร
ตูดด้วย
ไขลานเหรอ
ไข่ล่างไข่ล่าง
มันก็สามารถเล่นได้แบบปกติทั่วไปเลยค่ะเป็นรถไฟจริงๆได้เลยใครเป็น เอฟ ซี ชินจังบอกเลยว่าคอนี้ต้องไม่พลาดค่ะไปตามหาตัว secret เพราะตัว secret น่ารักมากตัว secret จะเป็นน้องช็อกโกบีสีชมพูจะนั่งบนรถไฟอย่างนี้แหละค่ะแต่จะเป็นช็อกโกบีสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะ
อย่าลืมห้าสิบสองทอย